อยู่คนเดียวให้ระวังยั้งความคิด อยู่รวมมิตรให้ระวัง ตั้งคำขาน อยู่ร่วมชาติให้ตั้งระวังการ อยู่ร่วมกับคนพาลให้ท่านระวังทุกอย่างไป การงานที่ย่อหย่อนย่อมไม่มีผลมาก ขอความผาสุก ความสงบร่มเย็นความสบายจิตสบายใจ จงบังเกิดแก่มวลมิตรพี่น้องเราท่านทั้งหลาย เพื่อนผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาที่เราท่านทั้งหลาย จะกระทำที่พึ่งให้กับตนเอง การกระทำที่พึ่งที่ทำได้ยากที่สุดก็คือ การที่ ทำให้จิตมันมีที่อยู่มีที่พึ่ง จนได้รับความสบายอกสบายใจไปตลอดกาลยากที่สุดนะ ยากมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ ยากพอๆกับความทุกข์ที่เราได้รับนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้า เราทำ กระทำกันอย่างย่อหย่อน ผลมันจะมีไม่มาก ก็จะหวังผล ไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นควรจะทำความเพียรนี้ให้ติดต่อกันนะ แม้ไม่ได้อยู่ที่วัดแล้วก็ตาม แต่ก็ควรทำความเพียรให้ติดต่อกัน โลกเรามันน่ากลัวนะ อารมณ์มันยิ่งน่ากลัวกว่านั้นอีก โลกทั้งโลกที่อยู่ภายนอกนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส จิตใจหรืออารมณ์คนอื่นๆที่อยู่ข้างนอกน่ากลัวแล้วนะ แต่ข้างในนี่น่ากลัวกว่านะ อารมณ์ของเราเองนี่น่ากลัวกว่าอย่างอื่น ความรู้สึกของเรานี่น่ากลัวที่สุดนะ ฉะนั้นการเฝ้าดูตัวเองอยู่ตลอดเวลา ด้วยความรู้สึกรู้ด้วยความรู้สึกมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา อันนั้นคือการปฏิบัติ เป็นโอกาสหนึ่งที่จะทำให้สตินี้ดีขึ้นเป็นโอกาสหนึ่งที่จะตรวจสอบสอดส่องดูแล ความยิ่งความหย่อนของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายเรื่องวาจาเรื่องใจก็ตาม การงานในโลกนี้นะทั้งหมดเนี่ยมัน มันยังหยาบอยู่นะมันไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เรียนรู้ได้และทำกันได้ทุกอย่างทุกคนนะทำได้เหมือนกันหมด ยกเว้นในกรณีเดียวนี่คือจิตโอ้โหนี่ละเอียดกว่าเยอะยากกว่า จิตของเราเองนี่นะ ยากมาก ผู้ใดรู้เท่ารู้ทัน รู้จักกันรู้จักแก้จิตใจตนเองได้นะผู้นั้นสุดยอดแหละเกิดมาเป็นมนุษย์นี่คุ้มค่ามากทันโตเสโทมนุษย์เสสุ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้นั้นประเสริฐที่สุด แต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีๆแล้วมันจะพึ่งตัวเองได้นะไม่ได้นะต้องอาศัยหลักธรรม ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเดินกันมาแล้ว ท่านเดินกันมาแล้ว ฉะนั้นเราไม่ควรจะลังเลสงสัยกับอะไรมันอีกหรอก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังไงก็เอาเถอะถ้าว่าท่านเก่งกว่าเรามาก ท่านดีกว่าเรามาก พระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านพูดท่านกล่าวกัน ท่านหมดกิเลสแล้วไม่มีอะไรเศร้าหมองไม่มีอะไรเจือปนไม่ได้พูดอะไรเพื่ออะไรอีกแล้ว เป็นไปเพื่อเจตนาเดียวเลยคือความเป็นสุขคือความเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง เรามันขาดอย่างเดียวว่าขาดการเอาจริงเอาจังขาดการประพฤติปฏิบัติเท่านั้นเอง ถ้าเราน้อมเข้ามาดูภายในจิตของเราจริงๆปัญหานี้มันจะหมดทุกปัญหานะ มันไม่ใช่ว่าหมายความว่าใครมาทำให้เราวุ่นวายเนี่ย เข้าใจอยู่ว่ามันยากการตัดอารมณ์มันยาก การรู้เท่ารู้ทันอารมณ์นี่ยาก ถ้าเรารู้เสียเราละเราปล่อยเราวางทำเท่าที่ทำได้ ทำที่ควรจะทำนะนะทำเท่าที่ควรจะทำ ทำเท่าที่ควรจะทำได้ ปัญหาจะไม่เกิดนะ เดี๋ยวนี้มันก็สำคัญต้องอาศัยสติปัญญาเป็นเครื่องตรวจสอบเป็นเครื่องสอดส่อง ตอนนี้เราก็น้อมความรู้สึกทั้งหมดมาโดยที่กายที่จิตของเรานี่แหละให้เป็นปัจจุบันขณะให้ดี กำหนดไว้นะอย่าไปคิดว่าโอ้มันเด็กๆมันให้ทำอะไรไว้อย่างนี้นะ ทำไปเถอะช้าเพื่อไวเสียเพื่อได้ทำไปเถอะ ถ้ามันทำจริงๆแบบนี้มานะให้เราลึกรู้รู้รู้ที่ต้องผูกจิตไว้กับคำบริกรรมภาวนาเนี่ย เพราะว่าใจมันใจมันกวัดมันแกว่งมากใจเรามันล่องมันลอยมันกวัดมันแกว่งมันซัดมันส่ายมาก เราก็เลยต้องมีสติด้วยการให้กำหนดบริกรรมไปด้วยมันรู้ให้ความตั้งใจมันสูงขึ้นนะ เราก็เลยต้องกำหนดมันไม่ได้เรื่องยุ่งยากอะไรนะ ขวาหนอซ้ายหนอดูพอไม่ให้ใจมันเตลิด พอให้ใจมันอยู่มันจะได้ไม่ต้องไปข้างหน้าข้างหลังมากนะ เอาแค่เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ พี่น้องที่รักเอ๋ยเรามีชีวิตอยู่จำกัดนะ เราอยู่ไม่มากหรอกเราต้องหาที่พึ่งให้จิตนี่มันมีที่พึ่งให้ได้นะ ถ้าใจไม่มีที่พึ่งอยู่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์นะมันไม่ได้นะ เสียเหลี่ยมความเป็นชาวพุทธหมดเลย เพราะนั้นตอนที่เรามีชีวิตอยู่ก็ควรจะอยู่อย่างเป็นสุขให้ได้อยู่เป็นสุขด้วยธรรมนะ อะไรที่มันช่วยกันได้ก็ช่วยกันอะไรเกื้อกูลอะไรดูแลใครได้ทำไปเถอะทำประโยชน์ไปไม่ได้ ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ได้เสียหายเสียหายอะไรไปหรอกทำไปเถอะ เพราะทุกชีวิตต้องพลัดพรากทุกชีวิตต้องตายจากกันไปหมดอยู่แล้ว หาที่พึ่งทางจิตของเราเนี่ยหาใจนี้มันมีที่อยู่ที่อาศัยให้ได้เนี่ยสำคัญมากเราก็เลยต้องปฏิบัติธรรมกัน ถ้าปฏิบัติธรรมจนมีที่พึ่งแล้วนะ เราจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรมีคุณค่าเท่ากับธรรมะอีกแล้ว พวกเรานี่ดีนะยังมีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมมีพระสงฆ์มีพระศาสนา คิดดูเถอะว่าถ้าเราไม่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเลยไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย จิตใจเรามันจะเลี่ยเรไพร่าขนาดไหนมันจะขาดที่พึ่งไปขนาดไหนมันจะทุกข์มากขนาดไหน ทั้งกายทั้งใจเรานี่แหละทุกข์มากไม่มีที่พึ่ง นี่เราหันเข้าวัดมันก็ยังพอได้สงบบ้างพอได้สบายบ้างหลบหลีกความวุ่นวายได้ออกมาบ้างนะ ตัดขาดเครื่องพันธนาการทางใจเราลงไปบ้าง เพราะฉะนั้นเรามาตัดขาดความพันธนาการทางใจเรานี่ยิ่งด้วยยิ่งดีใหญ่เลย นั้นให้พวกเราตั้งใจตั้งใจ ทำด้วยความเคารพรอบๆผลมันถึงจะเกิด อย่าทำให้มันย่อๆหย่อนๆอย่าทำให้มันขาดขาดเกินเกินง่ายๆนะเอาพอดีพอดีนะทำบ่อยๆเดินมันด้วยเส้นทางนี้แหละเส้นทางสายกลางด้วยจิตที่มันเป็นกลางใจที่ไม่เข้าไปเกาะไปเกี่ยวกับอะไรใดๆเลย มองชีวิตตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันก็เท่านี้แหละมันก็มีแค่กายกับจิตนี้สองอย่าง และกายนี้ก็เอาเป็นมันเป็นเบาะเป็นเป็นเป็นตายอะไรมันไม่ได้นะจิตนี้ก็เหมือนกัน ใจก็แปรเปลี่ยนปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวอย่างนู้นอย่างนี้เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ดีใจเสียใจ มันวนอ่อนวันวันวันไหวอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลยถ้าเราไม่ได้ฝึก ถ้าเรามาดูมันเห็นใจนี่มันไหว มันจะสบายใจนะถ้าเราไม่ไปยึดมัน ปัญหามันก็คือเราไม่อยากให้มันไหวนี่นะไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลง พอมาเดินจงกรมเราก็อยากจะให้มันนิ่งตึ๊บไปให้มันสงบเหมือนที่เราต้องการ พอมันไม่เป็นแบบนั้นเราก็เดือดร้อนทีนี้ลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าเรามาเพื่อจะศึกษาตัวเรานะ เราไม่ใช่มาเพื่อจะบังคับนะ บังคับเอามาขู่เอามาเข็นเอามาบีบเอามันไม่ใช่นะ เรามาดูตามธรรมชาติที่มันมีอยู่จริงที่มันเป็นจริงของมันนะ มันมีแค่นั้นนะที่เรา ไอ้นี่พวกเราเนี่ยมันชอบบีบนะมันชอบเป็นผู้กำกับ ไม่ชอบ ไม่ชอบเป็นคนดู ชอบเป็นนักแสดงชอบเป็นผู้กำกับมันเลยเดือดร้อน มีอะไรก็จะกำกับอะไรหมดทุกอย่างเลยเดือดร้อนแม้กระทั่งการปฏิบัตินี่ก็เหมือนกันนะ ชอบเป็นสถาปนิกกันชอบออกแบบมันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ เราก็จะบีบเอาบังคับเอาให้มันเป็นเหมือนที่เราต้องการเหมือนที่เราปรารถนาเลย นั่นแหละตัวตัณหานั่นแหละมันขวางไว้นะ เราไปเอาเชื้อไปใส่เข้าไปแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดเชื้อแห่งทุกข์นั่นนะ เราชอบไปบีบให้สิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้บังคับไอ้คนนั้นเป็นอย่างนั้นไอ้คนนี้มันเป็นอย่างนี้มันได้อย่างใจเรา มันทำไม่ได้นะมันทำไม่ได้โดยธรรมชาติก็คือมันเป็นของมันอย่างนั้นเราต้องดูมัน ดูตามธรรมชาติความเป็นจริงของมันเท่านั้นเองหน้าที่เรา แล้วเราจะรู้สึกเป็นสุขนะจะรู้สึกอิสระบ้าง เหมือนกันกับเราดูหนังนั่นแหละเราดูหนังดูไปดูมาเอ๊ะทำไมมันไม่เล่นอย่างนี้เอ๊ะทำไมบทนั้นมันไม่เป็นอย่างนี้มันบีบคั้นหัวใจเราไอ้คนสร้างมันก็รู้ไอ้คนกำกับมันก็รู้ว่าถ้ามันทำแบบนี้มันจะบีบอารมณ์ได้ มันจะบลิ้วอารมณ์ของเราได้ ถึงบทหัวเราะเราโอ้โหหัวเราะจนท้องบททำแข็งถึงบทร้องไห้ก็ร้องไห้ก็เราก็เศร้าไปแล้วจน แม้มาทำงานยังไปนึกถึงเรื่องนั้นอยู่ยังเศร้าอยู่เลยนะ มันจบไปแล้วนะละครเรื่องนั้นหนังเรื่องนั้นจบไปแล้วเรายังเศร้าอยู่เลย เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นเพราะเราเราอินกับมันไปหมดทุกอย่าง อีกประโยคนึงอยากจะพูดว่าอย่าอินกับมันนะอย่าอินกับกายนี้กับชีวิตนี้นะอย่าอินกับจิตนี้นะอย่าอินอย่าอินกับเวทนาอย่าอินกับความรู้สึก เห็นมันสักแต่ว่าเห็นรู้มันสักแต่ว่ารู้อย่าอินกับความคิดเราเด็ดขาดเห็นความคิดมันเกิดมันตั้งมันอยู่มันดับมันลงไปมันเปลี่ยนแปลงไป อุปาทาทีปีภังคะมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ขณะดับลงไปขณะ มันเท่านั้นเองนะ มันเท่านั้นเองนะแล้วมันจะจบ มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละเราดูของมันเรารู้จักธรรมชาติใจเราว่าเออใจเราเป็นอย่างนี้ ใจของผู้มีสติมันเป็นอย่างนี้ ใจของผู้ไม่มีสติมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะเราก็เคยไม่มีสติเหมือนกัน ใจของผู้ไม่มีสมาธิมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเราก็เคยเป็นคนมีไม่มีสมาธิมาแล้วนี่ เพราะฉะนั้นพอเรามาทำให้มันมีสมาธิเราจึงจะเข้าใจคนอื่นนะ เข้าใจเขาไปหมดแหละ แต่กฎเกณฑ์มันก็คือกฎเกณฑ์มันต้องทำตามกฎตามเกณฑ์มัน เพื่อเพื่อไม่ให้มันหย่อนมันยิ่งกว่ากันมากไปนักนะ เอาหลักในการประพฤติปฏิบัติเป็นเครื่องร้อยจิตร้อยใจเป็นเครื่องฝึกฝนเป็นทางดำเนินจิตของเราไป ผู้รู้นะผู้รู้อยู่กับเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมไหมคนมีสติจะรู้สึกตัวนะ คนรู้สึกตัวนี้จะแก้ตัวเองได้หมดเลยนะจะแก้ปัญหาได้หมดนะ แก้ปัญหาตัวเองได้หมดนะ ไอ้ที่มันไม่รู้สึกเนี่ยอันนี้มันแก้ไม่ได้เลย มันไปตามจิตไปตามกรรมเลยนะไหลไปตามกรรมเลยไม่ได้พัฒนาเลยผู้พัฒนามันต้องต้องต้องรู้ต้องใช้ความรู้รู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้อยู่ตลอดเวลานะรู้กายรู้ใจจะพูดจะดื่มจะกินจะนิ่ง จะถ่ายอุจจาระจะถ่ายปัสสาวะจะอาบน้ำอาบท่าจะทำอะไรจะทำงานทำการกิเลสมันเข้าได้หมดนะ มันแทรกแซงได้หมดนะตัณหาอุปาทานมันอยู่ในจิตนี้อยู่แล้ว มันเกิดขึ้นมันก็พร้อมจะยึดทันทีความทุกข์มันก็เกิด นี่ถ้าเราวางใจถูกส่วนในนี้นะดูแค่กายกับใจสองอย่างใจเราจะสบายใจเราสงบ สมาธิจะดีขึ้นดีขึ้นจิตใจแนบแน่นขึ้นมันก็จะมีกำลังหัวใจนี้มันจะมีกำลัง เมื่อมันมีกำลังมันคิดเงินไหลนองคิดทองไหลมานะถ้ามันมีกำลัง ถ้าใจมันวุ่นวีวุ่นวายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวได้เลือดออกนะ เดี๋ยวได้เลือดออกซิบๆนะ ถ้ามันวุ่นมากๆก็เราให้ความใส่ใจน้อยลง ปัญหามันจะเกิดนะชีวิตเรา ถ้าเราดูดูรู้เห็นให้สภาพจิตที่มันเป็นธรรมจิตนี่มันมีกำลัง มันทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็สำเร็จมันสงบมันรอบคอบมันมีกำลัง จิตใจมันดีงามขึ้นนะ อย่างนี้เรายังไม่ยินดีอยากจะฝึกอะไร ใช่ไหม ยังไม่อยากฝึกเลย ไม่ได้ทำด้วยความยินดีนะ ไม่ยินดีในธรรม ไม่ทำด้วยความฉันทะแต่ว่ามีมีใจรักรักที่จะทำแบบนี้ เห็นคนรักอะไรไหมคนรักอะไรมันก็จะพยายามขวนขวายนะ พยายามทำในสิ่งที่ตัวเองให้ตัวเองที่ที่ตัวเองรักให้มันดีที่สุดเลย นั่นคือหน้าที่นะ เหมือนกันถ้าเรารักในการประพฤติปฏิบัติธรรม เราจะทำเรื่องการปฏิบัติธรรมนี่อย่างเต็มที่เลย เห็นไหมเวลาเรารักใครสักคนเราทุ่มเททั้งชีวิตเลยแล้วเป็นไง มันเป็นสุขนะอีตอนทำนะตอนที่รักรักกันอยู่นะมันเป็นสุขนะ แต่พอมันไม่เป็นเหมือนที่เราคิดมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงโอ้เจียนตายเลยเลย แต่ธรรมะไม่ได้เป็นอย่างนั้นธรรมะยิ่งทุ่มเทเท่าไหร่นะ มอบกายถวายชีวิตได้เหมือนที่เราขึ้นกรรมฐานกันนะอัตถวังเมชีวิตัง อิมาหังมะกวาอัตตาภวังตุมหากังปริจาชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายอัตภาพนี้ถวายชีวิตเลยนะ ที่เราพูดกันเนี่ยถวายชีวิตเลย แต่เวลาตอนมาทำมันไม่ได้ทำถวายชีวิตอะไรเอง มันทำหยอกๆแย่ๆทำทำหลบหลบอู้อู้ เกียดเกียดคันคันทำบ้างไม่ทำบ้าง มันมันมันตายมันไม่ได้เอาเอาเป็นเอาตายเหมือนที่เราตั้งปฏิญาณนะ แต่ตอนเราพูดเอานี่โอ้โหมันตั้งใจเรามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นั้นถ้าพวกเราฝึกฝนพัฒนาตนไม่ขาดไม่ทำให้มันย่อหย่อนไม่ทำให้การงานนี้ย่อหย่อนลงนะคือกรรมฐานเนี่ย จิตใจเราจะละเอียดจิตใจเราจะประณีตกำลังบุญกำลังบุญวาสนาบารมีเราจะเพิ่มขึ้นไปทุกวันนั่นแหละ จะเป็นผู้มีวาสนามีบารมีนะ ถึงข่าวขับข่าวขันถึงข่าวอับข่าวจนบุญมันจะเป็นบุญญาฤทธิ์นะมันจะมาช่วยเหลือเกื้อกูล ช่วยเหลือเกื้อกูลชีวิตนี้นะบุญญาฤทธิ์จะช่วยชีวิตนี้ให้มันรอดให้มันปลอดให้มันภัยได้ ผลมันทุกเรื่องได้ พวกเราเนี่ยมันแปลกเวลากระทบอารมณ์หรือกระทบกับกรรมอะไรก็ตามที่มันให้ผลโอ้ใจเราจะซัดสายมาก ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งยากทีนี้ ยิ่งทุกข์ยิ่งยากยิ่งลำบากก็ยิ่งลำบน โบราณก็พูดกันดีนะเขาพูดสั้นๆยิ่งอดยิ่งอยาก ถ้าไม่อดแล้วมันไม่อยาก ยิ่งอดยิ่งอยากยิ่งทุกข์ก็ยิ่งยากนะ อดเหนียวโอ้อะไรก็มีคุณค่านะมันหิวมันอยาก แต่ถ้าพอมันไม่อดไม่อยากขึ้นมาเนี่ยมันไม่ต้องการอะไรไม่อยากได้อะไรเลย ทุกข์นี่ก็เหมือนกันยิ่งทุกข์ก็ยิ่งซ้ำยิ่งสุขทุกข์ก็ยิ่งซ้ำยิ่งเติมยิ่งทับยิ่งถมชีวิตนี้ให้แย่ลงไปนะ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยพยายามสลัดความทุกข์เหล่านี้ออกครับปล่อยวางให้จิตนี้มันว่างมันอิสระ เกิดอิสระเสรีภาพเนี่ยให้ใจนี้มันหนักมันแน่นมันมั่นมันคง ไม่งั้นถ้าเราทำตามใจเราเนี่ยแล้วมันจะเลี่ยเลเพลาดมากมันจะอิลุยชุยแฉกไปหมดนะ เพราะจิตนี้มันไม่ได้ต้องการอะไรไม่ได้ต้องการระเบียบอะไรเลยมันต้องมันต้องการแค่ตัณหาเท่านั้นเองมาประกอบกับจิต คือความปรารถนาความต้องการและความไม่ต้องการ นั่นแหละมีอำนาจมากไอ้ตัวตัณหาเนี่ยมีอำนาจมาก ฉะนั้นเราจะมาแก้ตัวตัณหาเนี่ยยังไงทั้งสามนี้ยังไง เราก็เราอาศัยสติผู้รู้นี่แหละอาศัยผู้รู้นี่เป็นผู้ดูผู้รู้ ผู้รู้ที่เรากำลังดูที่กำลังรู้ดูกายดูจิตอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยถ้าเขามีกำลังเมื่อไหร่นะ ตัณหานี่จะเบาบาง เราฝึกสติอย่างนี้ไว้เนี่ย มันจะทำให้เรานี่รอบคอบมากใจเราจะหนักแน่นมั่นคง สุขภาพจิตเราจะดีมันจะไม่หวาดหวั่นพรั่งพรึงมันจะไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆหรอก หนักแน่นมากนะเรื่องใหญ่แค่ไหนมันก็ยังเฉยยังนิ่งอยู่นะ ถ้าสติมันดีนะถ้าสมาธิมันดีมันก็เป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นพวกเราควรฝึกนะฝึกให้มันติดให้มันต่อทำให้มันเป็นประจำทำด้วยความเคารพนะทำด้วยความรักความเคารพเลย แล้วผลเกิดแน่ มหัศจรรย์แน่ ถ้าเราทำจริงๆสำคัญเราทำไปไม่ถึงเท่าไหร่เวลามันทุกข์ขึ้นมาเราก็บอกว่าโอ้ทำดีมันตั้งเยอะแล้วดีไม่เห็นช่วยเลย บุญไม่เห็นช่วยเลยตอนนั้นก็ทำมาตั้งเยอะแล้วนี่ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าที่เราปล่อยจิตปล่อยใจให้มันเกาะมันเกี่ยวไปตามตัณหานี่มากขนาดไหน มันมากเกินมากมากมากเกินที่เราปฏิบัติไปไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าเป็นนักบัญชีคิดแล้วมันขาดทุนยับเยินมาตลอดเลยนะ จิตเรานี่เป็นทุกข์ตลอดนะมันไม่ได้เป็นสุขเป็นอิสระแบบแบบที่เราทำอยู่ตอนนี้ แต่ตอนนี้จิตมันเป็นสุขจิตมันอิสระเสรีภาพสติปัญญามันโดดมันเด่นอยู่มันมั่นมันคง มันแจ่มมันแจ้งอยู่มันสบายมันไม่เสียศูนย์นะ แต่ถ้าเกิดมันมีอารมณ์ทางรูปรสกลิ่นเสียงมากระทบนะ หรือทำอารมณ์อารมณ์ที่มันกระทบกับใจ เราจะเห็นว่ามันโอ้โหมันมันหวั่นมันไหวมากแล้วมันเป็นทุกข์มาก ใจมันไม่ได้นิ่งไม่ได้สงบไม่ได้สบายไม่ได้ผ่อนคลายไม่ได้ปลอดโปร่งเหมือนที่เราทำกันอยู่นี่นะ แม้ไปอยู่คนเดียวก็เหมือนกันกิเลสมันก็ย่ำยีเอาอยู่นั่นแหละนอนอยู่มันก็ย่ำยีท่านอนนั่นแหละ นั่งอยู่มันก็ย่ำยีท่านั่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราเราเลิกฝึกไม่ได้นะ วิริเยนะทุกขมัจเจติมันจะล่วงพ้นได้ทุกได้เพราะอาศัยความเพียรความต่อเนื่อง ความอดทนความพยายามของเรา การเจริญอย่างนี้เราเรียกว่าการเจริญมรรคมีองค์แปด ถ้าเราไม่เจริญมรรคมีองค์แปดแล้วมันจะไปเจริญมรรคอื่นนะนะมรรคง่ายมรรคได้มรรคอย่างนั้นอย่างนี้มรรค ขี้เกียจมรรคขี้คร้านมรรคสบายมรรคไม่อยากเอาอะไรนะ ไอ้นี่ตายเลยนะเนี่ยแบบนี้เสียเวลาเปล่าเกิดเปล่าตายเปล่าเลย ไม่ได้ที่พึ่งอะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้าผู้ผู้ไหนที่เขาขยันเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยขี้เกียจนะมันฝืนใจมันจนมันมัน ฝืนใจมันมันจนมันชินจนกลายเป็นนิสัยไปแล้วมันเลยไม่กลัว อันนี้พวกเราไม่กลัวนะมันหิวนักมันร้อนนักมันกระหายนักมันเย็นแล้วมันอะไรมันก็ไม่รู้มันง่วงนัก มันไอ้นั่นแล้วไอ้นี่แล้วมันอ้างมีเหตุอ้างตลอดนะเขาเรียกอ้างเลส พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกอ้างเลสหาเหตุที่จะไม่ทำงานหาเหตุที่จะไม่ทำหน้าที่ที่ไม่ทำถ้าเป็นพระก็หาเรื่องจะไม่ทำกรรมฐานหาเรื่องจะไม่ไหว้พระสวดมนต์ โยมก็เหมือนกันนะอ้างหาเลสเพื่อจะไม่ทำงาน เป็นของอะไรเราดูกันง่ายๆดีกว่าไหม มีคนสแกลถูกหวยมาเท่าไหร่สิบสองล้านใช่ไหม บางคนแม่กูไม่ถูกบ้างนะถ้ากูถูกแล้วมึง ไม่ได้เห็นกูล็อกกูไม่ไปไหนนะกูจะอยู่คนเดียว กูจะไม่ทำอะไรอีกเลย เห็นไหม คิดคิดจะไม่ทำอะไรเลยนะคิดจะอยู่เฉยๆเลยนะ ถ้าไม่มีแล้วอ่ะ มันเป็นได้อย่างนั้นเห็นไหมจิตเราเนี่ยโอ้หลอกเราไวมาก เพราะฉะนั้นเฝ้าเฝ้าดูความคิดไว้เฝ้าดูจิตดูใจนี้ไว้นะ จะทำอะไรอยู่ก็ตามพยายามเฝ้าดูที่จิตนะสวดอยู่ท่องอยู่สาธยายอยู่ให้ดูที่จิตนั่นแหละ มีอะไรเกิดขึ้นให้รู้รู้แล้วก็ละรู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็วางรู้แล้วอย่าเก็บอย่าเอามาเป็นเจ้าของอย่าแบกอย่ายึดไว้นะ มันจะทุกข์ เนี่ยถ้าเรารู้อย่างนี้มันก็อิสระด้วยความรู้เนี่ยผู้ตัวผู้รู้เนี่ยเรียกว่าพุทโธนั่นเองแปลว่าตื่นแล้วมันจะตื่น มันจะไม่หลงเข้าไปยึดมันจะไม่หลับไม่ไหลอย่างหน้ามืดตามัวอีกแล้ว นะถ้าเป็นสัตว์ที่มันกินเบ็ดมันกินเบ็ด มันก็ไม่ไปกินเหยื่อลอกแล้วก็กลืนเข้าไปจนถึงไส้ถึงพุง มันก็จะตอดตอดแผลบๆเอานะนิดๆหน่อยๆ ไอ้นี่มันโอ้โหมันโดนตะคุบอารมณ์เต็มที่เลย ความทุกข์มันเลยเกิด นั้นในพวกเราดูจิตดูใจเราเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปเถิดนั่นเป็นนักปฏิบัตินะ ตอนนั้นเราจะได้อยู่กับพระพุทธเจ้าตอนนั้นเราจะได้อยู่กับพระอริยเจ้าทั้งหลาย ขอให้เราทำให้ติดต่อทำให้ต่อเนื่องรู้สึกตัวบ่อยๆอย่าปล่อยให้จิตมันเผลอมันเม่อมันลอยออกไป